ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีดวงดาวสำคัญที่จะโยกย้ายถึง สาม ดวงค่ะ ได้แก่ ดาวพระศุกร์ซึ่งจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ เก้า พฤศจิกายน และดาวพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งการโยกย้ายของดวงดาวนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาชีวิตนะคะ ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะคำพยากรณ์ลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีสโลแกนที่ว่าการกลับมาสู่บัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการกำเนิดใหม่ และอำนาจที่จะกลับคืนมาอย่างแท้จริง ในเดือนนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นดวงชะตาที่โดดเด่น และดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะซึ่งพลังงานของดวงดาวนะคะ ได้โคจรมาส่งเสริมดวงชะตาอย่างพร้อมเพรียง เปรียบเสมือนกับการที่จะกลับคืนบัลลังก์อีกครั้งอย่างสง่างาม สปอตไลท์ทุกดวงนะคะ จะส่องมาที่คุณโดยตรง เปิดศักราชใหม่แห่งความสำเร็จที่รอคอยมานาน เดือนนี้ความสำเร็จจะปรากฏให้เห็นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน ฐานะการเงินที่แข็งแกร่งดุจขุนคลัง ไปจนถึงเสน่ห์ส่วนตัวที่เปล่งประกาย จับใจผู้คนรอบข้างอย่างไรก็ตามพลังงานที่เข้มข้นนี้นะคะ ยังคงแฝงไปด้วยจุดที่จะต้องใช้ความรอบคอบและสติปัญญาในการจัดการบริหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ได้โคจรกลับเข้าสู่บ้านตัวเอง ในตำแหน่งเกษตราธิบดีตลอดทั้งเดือน นี่คือตำแหน่งที่แข็งแกร่งและมั่นคงที่สุด ส่งผลให้ตัวตนของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มีสง่าราศี มีเสน่ห์เปล่งประกาย เป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง สุขภาพกายและใจของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จะมีดาวมงคลสามดวงนะคะ ที่รวมตัวกัน ได้แก่ดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล และดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาจึงทำให้ท่านสามารถกลับมาโดดเด่น มีอำนาจ และเป็นที่ยอมรับในทุกวงการอย่างก้าวกระโดดค่ะ ส่วนดาวพฤหัสบดีนะคะ สถิตอยู่ที่ภพกัมมะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงาน ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุด และถือว่าเป็นตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ สิบสอง ปีค่ะ นี่คือพลังที่จะสนับสนุนอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะผลักดันให้การงานของคุณรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด และได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ และมีอำนาจอย่างเต็มที่ค่ะส่วนดาวอังคารนะคะ จะส่งผลให้การเงินของคุณนะคะ มีความมั่นคง แข็งแกร่ง มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะ และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี บ่งชี้ให้เห็นถึงโอกาสในการเติบโตที่ทรงพลังและไม่เหมือนใคร ซึ่งการรวมตัวของดวงดาวนะคะ ถือว่าเป็นนาทีทองของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ อิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุด และกลุ่มดาวเดอะสตาร์ที่ทับลัคนา ส่งผลให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาการงานของคุณที่จะรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด เป็นจังหวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแสดงศักยภาพ ผลักดันโครงการต่างๆที่ค้างคา และนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้เป็นที่ประจักษ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายโครงการใหญ่ๆ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะคะ จะไว้วางใจและสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะนำผลงานเก่าๆนะคะ กลับมาสร้างชื่อเสียงใหม่ หรือจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ รวมถึงลูกค้าให้เข้ามาหาคุณเอง ซึ่งอาจจะเป็นการบอกต่อปากต่อปาก นำพางานดีๆมาให้ และมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลอยู่เสมอค่ะ และด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่กุมลัคนา ทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะพูดจาเป็นเงินเป็นทองอย่างแท้จริง และการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด หรือการนำเสนอผลงาน จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ได้รับการตอบรับและผลตอบแทนที่ดีกลับมาค่ะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะ ยังมอบพลังแห่งปัญญา ทำให้ท่านมีไอเดีย และมีแนวคิดใหม่ๆที่เฉียบแหลม พร้อมที่จะนำไปต่อยอดให้เกิดเป็นรูปธรรม และประสบความสำเร็จได้แท้จริง ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ อิทธิพลของดาวพระเกตุส่งผลให้คุณได้มีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรืออาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาในการที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นการไปสำรวจทักษะใหม่ๆ การรับผิดชอบโครงการที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตนเองค่ะ ความสำเร็จช่วงนี้นะคะ จะได้มาอย่างท่วมท้นในหน้าที่ของการงานค่ะ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญนำไปสู่ความมั่นคง และการเงินที่ดีค่ะ การเงินและโชคลาภของคุณนะคะ จะได้มาจากความสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงให้การเงินของคุณมั่งคั่ง สถานะการเงินของคุณช่วงนี้จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ทำให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และสามารถบริหารจัดการการเงินได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นเช่นกันค่ะ ซึ่งคุณอาจจะได้มาจากในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ คู่ครอง ที่จะคอยสนับสนุน และนำโอกาสทางการเงินหรือว่าโชคลาภมาให้ค่ะ แต่ดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวโชคลาภค่ะ ได้โคจรสู่ตำแหน่งที่อ่อนกำลังที่สุดที่เรียกว่านิจ แต่ว่าได้ร่วมโคจรกับดาวพระศุกร์จึงเป็นคู่สมพล ดังนั้นก่อให้เกิดปรากฏการณ์นิจจพังคะราชาโยค ซึ่งจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างน่าอัศจรรย์ ปัญหาที่เคยติดขัดนะคะ จะกลับกลายเป็นช่องทางที่จะสร้างความสำเร็จทางด้านการเงิน นอกจากนี้รายได้ของคุณนะคะ ยังจะได้มาจากงานเสริมงานอดิเรก หรือสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณจะได้มาจากความสามารถพิเศษของตัวคุณเองค่ะ เรื่องของโชคลาภนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะได้เงินมาจากการทำงานและความสามารถของคุณเป็นหลักค่ะ ถ้าหากการเสี่ยงโชคโดยตรงนั้นนะคะ ช่วงนี้ยังผันผวนอยู่ค่ะ จึงควรพิจารณานะคะ ก็ควรที่จะเล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะ มากกว่าการลงทุนอย่างจริงจังค่ะ สรุปแล้วภาพรวมการเงินที่แข็งแกร่งนี้นะคะ จะช่วยสร้างความสุขและความมั่นใจในการใช้ชีวิต เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แรงกล้าค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะและเป็นดาวแห่งความรัก โคจรทับลัคนาที่ได้ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุด จะช่วยส่งเสริมให้บรรยากาศของความรักของคุณนะคะ เต็มไปด้วยความสุขและพลังบวก เสน่ห์ของคุณก็จะเปล่งประกาย ดึงดูดผู้คนให้มาสนใจหรือมาใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ บรรยากาศภายในบ้านจะเต็มไปด้วยความรื่นรมย์และความเข้าใจที่ดีต่อกัน เป็นช่วงเวลาที่จะเหมาะแก่การเติมความหวานให้กันและกัน ดาวอังคารนะคะ คือเป็นดาวคู่ครองนะคะ ที่อยู่ในภพการเงิน จะส่งผลให้คู่ครองของคุณ มีเกณฑ์ที่จะนำโชคลาภทางการเงิน หรืออาจจะได้รับของขวัญหรือของฝากที่ถูกใจค่ะ ส่วนในครึ่งเดือนหลังนะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวพระอังคารจะโคจรไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรู ซึ่งอาจจะกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สิน หรือคำพูดที่ไม่เข้าหู จึงต้องใช้สติ ความใจเย็น และความอลุ่มอล่วยในการประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ค่อนข้างแรงค่ะ มีคนเข้ามาให้ทำความรู้จักนะคะ แล้วก็พูดคุยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสที่จะได้พบเจอและพัฒนาความสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษา คนที่รู้จักในการทำงาน หรือคนที่รู้จักเก่าๆนะคะ ที่อาจจะโคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง ข้อควรระวังสำหรับเรื่องความรักนะคะ แม้จะมีโอกาสเข้ามามากมาย แต่คุณจะต้องตรวจสอบให้ดีค่ะ เพราะยังมีเกณฑ์ที่จะเจอคนโสดไม่จริง หรือคนที่ยังคาราคาซังกับความสัมพันธ์เก่าอยู่ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะ ควรใช้เวลาศึกษาและเช็คประวัติเบื้องหลังให้ดีก่อนค่ะ ค่ะโดยสรุปนะคะคำทำนายของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนพฤศจิกายน คือนาทีทองของชาวลัคนาราศีตุลอย่างแท้จริงค่ะ พลังงานจากดวงดาวที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ร่วมกับกลุ่มเดอะสตาร์จะนำพาความสำเร็จและความโดดเด่น ความมั่นคงของชีวิตอย่างเต็มภาคภูมิ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ที่ควรฉกฉวยโอกาสนี้ในการผลักดันการงานโครงการต่างๆ ให้สำเร็จลุร่วง ขณะเดียวกันนะคะ ขอให้ท่านใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ รัดกุม และมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการจัดการเรื่องการเงิน และความสัมพันธ์ เพื่อให้สามารถรับมือความท้าทาย และคว้าความสำเร็จที่รออยู่ได้อย่างสมบูรณ์และสง่างามที่สุด ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ คู่เลขนำโชคนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้แก่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามห้า สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า หกสี่ หกเก้า และ แปดเจ็ด ค่ะ ซึ่งคู่เลขนะคะ สามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้ค่ะ และสามารถนำไปใช้เป็นรหัส เอ ที เอ็ม พาสเวิร์ด ต่างๆ ตัวเลขต่อท้ายไลน์ หรือเลขนำโชคได้ค่ะ ค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายนเพียงเท่านี้นะคะ คำพยากรณ์เป็นเพียงคำทำนายกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคล หากต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ยังต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ และก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ ซึ่งจะรับจัดทัวร์โรงแรม รถรับส่ง และจองรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามากับทางรายการได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ